แสงดาวสวยนิดหนึ่งหญิงสาวที่ควรจะมีความสุขที่สุดป่วยเป็นโรคลูคีเมีรยระยะสุดท้ายหมอบอกว่าเธอมีชีวิตอยู่ได้แค่หกสิบวันเท่านั้นวันแรกที่เธอรู้เธอบอกเลิกกับศรัทธาชายหนุ่มที่เธอรักทำไมคุณทำกับเจอย่างนี้เย่ผิดหวังมีตัวคุณ ไอปในยามที่ชีวิตต้องเผชิญความยากลำบากสิ่งที่คน,นเราต้องการคืออะไรสวยนิดนึงเซ็กซี่ 2> <ś> 2> ขาดเธอไปสักคนฉันจะทนอยู่ยังไรไม่รู้จริงๆแทนแต่คุณไม่เคยให้คุณแทน